สวัสดีค่ะอ้าวสุดกูกินมาบ้ามาบ้ามาบ้าหยุดหยุด
ยืนก่อนเพื่อนเลยบ้า อย่าอย่าเพิ่งอย่าอย่าเพิ่งนั่งโอ้โหจะนั่งแล้ว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
สวัสดีนะจ๊ะ
ชาแนล
ติดตามด้วยนะจ๊ะนี่
อ่าเบอร์นะสะออนตุกูละ
ติดตามด้วยนะจ๊ะ
นั่นน่ะส่งอันกว่านะผูกอ่ะเอาไปอ่ะผูกอ่ะ
โอ้ปวงกว่าบุยปวงอมนะครับสวัสดีครับเอฟ
อ่ะสวัสดีกล้องมา
ซี ดังสวัสดีครับเบเออเอาหน่าอายมูดนะ
เห็นว่ามีอะไรมาแจ้งนะ
สวัสดี
เออมายืน
ไปพี่เอิร์ธ
ครับ
ก่อนเพื่อนเลยเนาะ
โอ้วันดีไว้ขนาดเลย
โอ้ เออมายืนก่อนเพื่อนอีกนะ
โอ้เบิร์ดนี่เปิดหรือวะ
อันสวัสดีสมออันอันเฮงกระเต็กไหลปันพระเอกอ่ะ
เออ มายืนทำอะไรนี่
ยืนเอาเงิน
มายืนเอาเงิน
ยอมเงินจัง
แน่นอนเหรอ
ก็อันผู้ใหญ่ใจดีชื่ออะไรนะ
คุณแม่เพ็ญศรี
อ่ะก็มีคุณแม่เพ็ญศรีเนาะนะเห็นว่าวันนี้เนี่ยจริงๆวันนี้เนี่ย ผมผมไม่ได้บอกเลยนะว่าจะจ้างใครเพราะว่า จริงๆถ้าถ้าไม่มีผู้ใหญ่ใจดีให้ก็ก็ไม่ได้ให้สักบาทนะแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะคุณแม่เพ็ญศรีนะมอบเงินให้เท่าไหร่นะทั้งหมด
หนึ่งพันสี่ร้อยบาท
หนึ่งพันสี่ร้อย บาทโดย
เจ็ดคน
แบ่งกันทั้งหมดเจ็ดคนให้เป็นค่าเหนื่อยเนาะ นะครับเป็นค่าเหนื่อย
ให้รางวัลเพิ่นบอกว่าให้รางวัลคนขยัน
แต่แต่ว่ายกเว้นคนนี้ใช่ไหม
ว้าวมันยกเว้นเลย
ฮะ เอ้า
ดุดันเลย
ส่วน
เออ
ส่วนพี่บ่าวนะเพิ่นกลับไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปให้พี่บ่าวที่บ้าน
อ่า ครับผมอ่ะก็แบ่งกันแล้วได้คนละเท่าไหร่นะ
สองร้อย
ได้คนละสองร้อยนะฮะ
ยกเว้นระเบิดยกเว้นระเบิดบ่เบิดเด้อ
อ่ะ
โอ
กันยกเว้น้
ไม่ลอย
ถามจริงๆ
เออ
สองร้อยเนี่ยใช้ให้มันเกิดประโยชน์นะ
เออ
อย่าไปซื้อของที่ไร้ประโยชน์เด้อ
เออ
ยิลยิล
ถ้าเกิดพรุ่งนี้ถามมันหมดแล้วเนี่ยไม่ได้ให้แล้วที่นี่นะ
เออ
อ่ะคนละสองร้อยนะอ่ะไอ้บังเอิญ
เดี๋ยวหมดเหรอ
โอ
สองร้อ้ย
ผ้า
เบเนาะ
อ่ะแล้วก็
ไปด่าเนาะ
โน่นสอง
เดี๋ยวหมดแบ่ง
อะไร
ร้อย
กันไป ผ้าเราต้องให้มัน
เอ้สองร้อย ส่วนผมกับคนบ้าเห็ดก็
อ่ะวันนี้เราจะทอนก็ของเราก็สี่ร้อยทอนหนึ่งร้อยก็ที่เหลือให้พี่บ่าวสองร้อยไง
อ่ะอ่ะ อ่ะ
เราก็จะทอน
ทอนทอนมา
อืมตีท่อน
ทอนหนึ่งร้อย
ทอนหนึ่งร้อยเอาเอาเอาเงินทอนมาก่อน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
เอาเอาเงินทอนมาก่อนนะอย่า
อ้าวเดียวเดียวเล็กมาเบิ้ลขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี โอ้เบะในสลัดเกินครูเบะใน
ทอนหนึ่งร้อย อันนี้ก็เดี๋ยวของพี่บ่าว เหลือของพี่บ่าวนะฮะ
ของพี่บ่าวสองร้อยเดี๋ยวเราค่อยเอาไปให้พี่บ่าว
อ่า
สลัดเป็นตัว
อ่าอันนี้ของพี่บ่าวนะอันนี้ส่วนของผม กับคนบาเห็ดโน่นไปแล้ว อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เอาโชว์เงิน
อ่ะโชว์หน่อย
เออโชว์ไว้
เออพอแล้ว
นี่เออได้คนละสองร้อย
นี่ได้คนละสองร้อยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตานะคะเนาะ
ดีใจไหมบ่าว เออ <laughs> นี่นะทุกท่าน
ให้รางวัล คนขยัน
คุณแม่เป็นสีเนาะ
จ้าคุณแม่เพ็ญศรี
เอาอวยพรให้คุณแม่เป็นสีหน่อย
โอ้ยพอสว่างกว่าบ้านสิก่อน
เออ
อดอันเลยอวยพรนะ
วันละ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 วัน
เอาอวยพรหน่อย ผมเงินเลยอยากได้ อวยพรเราไม่เป็น
วัน
เอออันปันทุกครับสกี้อันน่ะ
เอา เอากราบ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพนมมือไหว้เลย
กราบขอบพระคุณเนาะคุณแม่เพ็ญศรีนะฮะที่เมตตานะครับมอบเงินให้กับพวกเรานะคนละสองร้อยบาทเป็นกำลังใจเนาะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับรวยแล้วก็
เออ
อืม
ขอให้รวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
โอ้เสีย
แล้วก็ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับผม สาธุครับผม อ่ะ
โอ้เสียที่ชั่วนะ
โอ้ได้เงินเราไปแล้วเนาะ
ไปละคองเอออย่าเก็บเร็วอ่ะนะ
อ่ะจริงๆ ถ้าไม่มีคุณแม่เพ็ญศรีวันนี้ผมก็ไม่ได้ให้นะทุกท่าน
ให้ก็ไม่ได้ให้นะคะเนาะเพราะว่าเราก็
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีเงินอะไรมากมายนะ เงินกองกลางเราก็จะหมดแล้วนะทุกท่าน เหลือไม่กี่บาทแล้ว นะอันนี้เพิ่นก็มาช่วยนะ มาช่วย
ส่วนพี่ก็
ปาดปูนมาช่วยเกลี่ยปูนนะทุกท่าน
มาช่วยนะคะ ไม่ ได้จ้างมานะ แต่ก็มีผู้ใหญ่ใจดีให้เนาะเราก็มอบตามจุดประสงค์ของผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
นะ เดี๋ยวทำบ้านหลังต่อไปถ้าขึ้นโครงขึ้นอะไรเนี่ย
ป้ามอสัตแบะ
มืดนะ
อาจจะจ้างนะ
มันคันติรถ
เพิ่นก็มาช่วยนะทุกท่าน โอ้ยางรถไม่ค่อยมีลมเลยเนาะ
อืม
เออไปแวะเติมเท่าไหร่ดิ
แวะเติมที่ไหนเจ้าไม่ได้เอามาบ่
นี่นี่นี่ร้านน้ำมันรถอยู่นู่นไปเติมนี่นี่ตรงนี้
เติมแล้วเติมลง
เติมก่อนดิ
เติมลงหมด
เออ ดูแล้วมันยางไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่เลย
กลับแล้วลุงอยู่โพนาแก้วนุ่น
ขอบพระคุณนะคุณแม่เพ็ญศรีนะฮะ
นี่ขอบคุณคุณแม่เพ็ญศรีมากๆนะคะเนาะที่เมตตา ทีมงานขอให้คุณแม่เพ็ญศรี
จริงๆ ทีมงานพวกเราเนี่ยไม่มีใครได้รับค่าจ้างนะทุกท่านอันนี้ไม่ถือว่าเป็นค่าจ้างนะ
สุขภาพ แข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะคะเนาะ
เป็นน้ำใจที่คุณแม่เพ็ญศรีมอบให้เนาะนะถ้า
ให้รางวัลคนขยัน
ถ้าวันนี้ไม่มีอ่าคุณแม่เพ็ญศรีให้ผมก็ไม่ได้ให้พี่ชายผมให้ ทุกคนไม่ได้ให้เลยนะท่านก็ไม่มี นะอันนั้นน่ะมาวันไหน อยากได้แต่เงินเหรอ วันไหนไม่มีใครให้ก็ไม่ได้เด้อ โอเคหรือเปล่า ถ้ามีคนให้ก็ได้ถ้าไม่มีให้ก็ไม่ได้ไหน ไม่ได้จ้างไหนเป็นจิตอาสาได้เรานะ นี่นะทุกท่าน เออเพราะฉะนั้นก็
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ ขอบพระคุณนะฮะ
กดติดตามช่อง
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะที่เมตตาให้ค่าอาหารบ้างให้ค่าแบบค่าเหนื่อยให้เป็นกำลังใจเนาะ
คนบ้าเห็ดชาแนลด้วยนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ดูคลิปดูโฆษณาให้นะคะ
นะพวกผมก็ มีกำลังใจที่จะทำต่อไปเนาะทุกท่าน
ที่เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
นะครับให้ผมไปจ้างช่างจ้างอะไรมาทำช่วยเพราะผมไม่ได้จ้าง